อ่ะมาเบิ่งหอยนาต้มนะครับ คุณผู้ชมครับ อืมหอยนาต้มโอ้เดี๋ยวมาคุยกับแม่ค้าเพิ่นว่าขายจังไดขายจังไดครับแม่ค้านี่ครับ
ถุงละเก้าจ้า
ถุงละเศร้าบาทบ่ครับ
จ้า
หมายความว่าแกะกับเศร้าบาทบ่แกะกับเศร้าคือกันบ่ตัวนี้บ่ครับนี่ถุงละเศร้าที่แกะเรียบร้อยนี่
แม่น จ้า จ้า
อืมเดี๋ยวเบิ่งในหม้อนะครับเปิดเบิ่งในหม้อผมเบิ่งดูเป็นจังไดตัวนี้บ่ครับคือแกะแล้วนี่
จ้า
คือสำหรับคนที่ขี้คร้านไปแกะเองเนาะ
แม่นค่ะ
ถุงละเศร้ายี่สิบบาทนะครับหอยนี่ได้มาจากทางไหนครับเนี่ย
ไปซื้อมา
ไป อ๋อคือว่าซื้อมาที่เขาหามาขายนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อผมนึกว่าแต่เจ้าไปหาเองน้ำตรงไงตรงหน้าไปสันติสันดอกอ่ะยี่สิบบาทนะครับ คุณผู้ชมครับ
ไม่ถุงถุงไม่
อ่าตลาดเอ่อตลาดนัดเทศบาลเทศบาลบ่ครับเนี่ยเทศบาลตำบลน้ำคำบ่ครับ
แม่น
ทำค่ะ
อืมตลาดนัดเทศบาลน้ำคำนะครับ คุณผู้ชม
เฮ็ดอีหยัง
แม่เป็นตาแสบครับคุณผู้ชมครับเบิ่งนี่ครับอือหือน้ำจิ้มก็แสบเลยแมันบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
อ่ะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นตาแสบครับ